รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และก็รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ไปเปิดโครงการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้านดนตรีและก็การแสดงของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้านทักษะพิเศษด้านดนตรีและการแสดงที่อาคารโดมโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะมีดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บริหารเรือนจำและทัณฑสถานในเขต 3 รวมไปถึงหน่วยงานในพื้นที่ร่วมพิธีค่ะเพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะและพฤตินิสัยของผู้ต้องขังตามแนวทางการฟื้นฟูและคืนคนดีสู่สังคมค่ะกิจกรรมก็มีการแสดงดนตรีการแสดงจากผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกวิชาชีพและก็มีการมอบสิ่งของให้กับกำลังพลทหารและกับผู้ประสบภัยในพื้นที่นำค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพิ่นก็บอกค่ะว่าการลงพื้นที่ในเทื่อนี้ยังเป็นการให้กำลังใจและก็คลายความกังวลให้กับผู้ต้องขังที่ห่วงใยว่าถึงความปลอดภัยของครอบครัวในพื้นที่เสี่ยงถึงชายแดนนำนะคะนอกจากนี้ก็ได้รับเกียรติจากศิลปินเสกโลโซแสดงฟรีคอนเสิร์ตเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนชาวศรีสะเกษที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับสนับสนุนจาก ผู้ต้องขังนะคะที่มีทักษะพิเศษทางดนตรีจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีและก็เรือนจำอื่นๆที่เขาร่วมกิจกรรมนำค่ะเพื่อเสริมสร้างโอกาสและก็กำลังใจให้กับชุมชนในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะการแสดงก็บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะคะและที่สำคัญเห็นว่า FC ของอ้ายเสกโลโซนี่ไปหลายค่ะเพิ่นใส่เสื้อสีขาวนะคะแล้วก็หน้าเอิกเพิ่นสิมีรูปธงชาติมื้อนั้นก็ได้เบิ่งทาง Facebook Live ของทางสวท.ทางปชส.ศรีสะเกษเพิ่นก็ไลฟ์ให้เบิ่งอยู่จนบ่มีหม่องสิยืนค่ะเพราะว่า FC หลายๆนี่แหละค่ะเป็นการแสดงทั้งหมอหลอกหมอลำนะคะสร้างความชื่นมื่นเพราะว่าพอเฮาผ่านเหตุการณ์ที่มันสร้างความตกอกตกใจความทุกข์ในใจแล้วการสร้างขวัญกำลังใจในพื้นที่นี้ถือว่าสำคัญหลายนี่แหละค่ะอ้ายเสกโลโซโตเป็นโตจริงเสียงจริงเพิ่นตัดผมใหม่หล่อเด้ทรงใหม่ของเพิ่นนะคะแล้วก็นอกจากที่เพิ่นมาแสดงแล้วเพิ่นยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆวัยรุ่นในพื้นที่เบิ่งติล่ะค่ะพี่จ้อยเห็นหม่องยืนบ่คะมีหม่องว่างบ่คะบ่มีเลยนะคะ FC หลายค่ะทุกช่วงอายุที่มานะคะบอกว่าเต็มอิ่มอุ่นใจภูมิใจหลายที่ พี่เสกโลโซเพิ่นได้เป็นต้นแบบตัวอย่างให้น้องๆที่ได้แสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรีนั่นเองค่ะ